ตรงนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ LegendSiam นะคะ
วันนี้พี่ยังติดกระดุมไม่หมดอะจ้ะ
แล้วทำไมไม่ติดให้มันหมด
君の虜になってしまえばきっとこの
มาเลยค่ะลูกทัวร์ตามพี่มานะคะ น่ากลัวแบบติดอันดับหนึ่งในห้าถามจริง สิ่งสำคัญขึ้นอยู่กับการมัดหนังยาง ลวดลายผ้าเกิดจากการมัดหนังยางนะจ๊ะ อันนี้สำคัญ สวัสดีมากค่ะ แล้วตอนนี้ เอ้าเปิดไง
เปิดเปิดมาสวัสดีมากค่ะ
สวัสดีมากค่ะ พูดก่อนอ่ะ
สวัสดีค่ะอ๋อไม่ใช่
ไม่ สวัสดีมากค่ะ
สวัสดีมากค่ะอะ
สวัสดีมากค่ะ ตรงนี้นะคะ เราก็อยู่กันที่ LegendSiam นะคะ อยู่ที่พัทยาจ้ะ ก็ลากยายคนนี้มาด้วยนะคะ
ยายคนไหน
เพราะว่ายายคนนี้ก็คือยายคนนั้น ที่นี่ที่ไหนใช่ที่รักหรือเปล่าแฮ่ อะไรไม่รู้ เออนั่นแหละก็วันนี้เดี๋ยวจะพาทุกคนมาท่องโลกกว้างกันนะคะ อยากเป็นไกด์
ทำไมต้องอยากเป็นไกด์อ่ะ
จริงๆอ่ะชีวิตของคนเราเนี่ยมันสามารถมีหลากหลายอาชีพไงแล้วคือหนึ่งอาชีพที่แบบว่าเฮ้ยน่าสนใจนะ
อ่า
ก็คือไกด์นี่แหละ ไปค่ะ รู้เหรอทางไหน
ไม่รู้
เมื่อกี้เห็นป้ายแล้วใช่ปะตรงนี้ก็คือจุดที่เขาเช่าชุดไทยกัน เพราะว่าถ้าเกิดเราจะเที่ยวที่นี่นะ ต้องใส่ชุดไทยเที่ยว
ใส่ชุดไทยแล้วก็ต้องเป็นคนเรียบร้อยดิเอ้ยแบบใด
จะได้อิน พี่ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณพี่ชื่ออะไรคะ
ชื่อแพรวค่ะ
พี่แพรว พี่แพรวหนูอยากใส่ชุดไทย แล้วก็หนูอยากเป็นไก่สามารถไหม
ได้ ได้ค่ะ สามารถเป็นได้ค่ะ เดี๋ยวยังไง
เจอเลย อยากแต่งเป็นท่านขุนได้ปะ
ชายกับหญิงใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ได้ค่ะ
แรงมาก
หรือว่าเธอ เธอแต่งเป็นอะไร
ได้ฉันได้หมด
เธอสบายแดงไปเลย ชอบนัก
ว้าวโอ้อย่างเท่อะครับแล้วแล้วเดี๋ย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 วแล้วทำไมไม่
วันนี้พี่ยังติดกระดุมไม่หมดอะจ้ะ
แล้วทำไมไม่ติดให้มันหมด
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのも。
เห็นอะไรยัง โอ้
รักกับยมปะ
ปัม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 
เจอเลยตังเม
วันนี้ข้าขอมอบแด่เจ้าแทนแทน
เสร็จเราด้วยนะ
เอาละตอนนี้พวกข้าสองคนก็ได้แต่งตัวกันเรียบร้อยแล้ว แม่หญิงแพรวจะพาข้าไปที่ใด
ข้าจะพาผู้เจ้าไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของ LegendSiam
อ่า อ่า
อ่
จุดแรก
รับ
า
ที่เราเข้ามาแล้วจะพลาดไม่ได้เลยก็คือยักษ์สองตน
มุกกันด้วย
อ่า
ด้านหน้าเป็นสิ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของ LegendSiam ก็คือจะเป็นทศกัณฐ์กับสหัสเดชะนั่นเองค่ะ
โอเค ไปเลยไหม
ไปเลยค่ะไปจ้ะ
โอเค มาเลยค่ะลูกทัวร์ตามพี่มานะคะ คุณตังเม
จ๋า
จุดนี้จะเป็นจุดที่สองหลังจากที่เราผ่านกันมาจากจุดที่หนึ่ง
อ่า มีหลาย character จังอะ
และจุดนี้ก็เป็นจุดที่เราจะมาขอพรจากพระอินทร์ทรงช้างเอราวัณจุดนี้เนี่ยเขาก็จะเอาไว้เอ่อมาขอพรมากราบไหว้บูชานะคะอืม
อ่า อืม ขอขอเกี่ยวกับเรื่องอะไรได้บ้าง
เรื่องงานเรื่องเงิน ไม่รอช้าเนาะ
ไปรีบรีบ
ขอจะขอว่าอะไรบอกก่อน
อุ้ยก็ต้องขอให้รายการเรามันปังๆอยู่แล้วป้าอุ้ย
ไปดิ
นี่ก็ครบจุดสักการะแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะพาอ่าทุกคนไปทำกิจกรรมต่อไปนะคะ ที่เรือริมน้ำของเรานั่นเอง
นั่นก็คือ
กระเป๋าผ้ามัดย้อมนั่นเองค่ะเป็นกระเป๋าผ้าขาวๆ
สิว
เดี๋ยวเราจะได้ไปใส่สี
โอเค
มามาดูกันค่ะว่าสองคนใครทำลายสวยกว่ากัน
หนูอยู่แล้ว
โอเคค่ะเชิญเลยค่ะ
หนูอยู่แล้ว
โอเคให้ให้ ยังไงต่อคะคุณแชมพู
อ่ะมาถึงหน้าที่ไกด์ในการที่จะมาแนะนำให้คุณตังเมได้รับรับฟังนะคะตอนนี้ข้างหน้าของเราเนี่ยมันก็จะมีสีสีที่มันเป็นสีสำหรับมัดย้อมมีหนังยางมีกระเป๋าผ้าสีขาวสะอาดสะอ้านนี่นะ
อ่ะ อืม อ่า
วิธีการทำสิ่งสำคัญขึ้นอยู่กับการมัดหนังยางลวดลายผ้าเกิดจากการมัดหนังยางนะจ๊ะอันนี้สำคัญถ้ามัดไม่แน่นน้ำซึมเข้าไปอดได้ลายสวยจบปึ้ง
เอางี้เดี๋ยวกระเป๋าที่ทำวันเนี้ยจะแจกแฟนๆที่ดูรายการ
ใช่
เขาอยากได้หรือเปล่า
เขาอยากได้ค่ะ
เฮ้ยอ๋อ อ๋อ
เอาไว้เซอร์ไพรส์ให้แฟนๆดีกว่าใครจะเป็นผู้โชคดีได้กระเป๋าที่ชมพูทำที่ตังเมทำไป
ฮ่าฮ่าฮ่า เสร็จฉันแน่
ชมพูขอ create ลายก่อนนะว่าเอาลายไหนดี
มันก็ได้อยู่นะ
ก็คืออุ้ย
เอออะ
อ่า
ตาหนูยังตาหนูแล้ว
ฝากไป
สิ่งสำคัญขึ้นอยู่กับการมัดหนังยาง
มาดูกันค่ะว่าสองคนใครทำลายสวยกว่ากัน
หนูอยู่แล้ว ช่วยด้วย
สองคนใครทำลายสวยกว่ากัน
หนูอยู่แล้วถ้ามัดไม่แน่นน้ำซึมเข้าไปอดได้ลายสวยคุณคือผู้โชคดี
ชมเม
คือจะบอกว่าณจุดจุดนี้ขอต้อนรับตังเมเข้าสู่วงการแห่งการระบายสี
อ่า
เราจะสามารถปลดปล่อยทุกความคิดความอ่านในหัวเรา
โอ้โห
ลงไปที่แผ่นผ้าแผ่นนี้
เออ
ด้วยสีสันที่สดใสและมุ้งมิ้งน่ารัก จ้ะ แท้จริงแล้วหนูก็คือศิลปินจริงๆเนี่ยแหละหนูเกิดมาเพื่อ
อีกแล้วอ่ะ
หนูเกิดมาเพื่อเป็นลูกสาวแวนโก๊ะเมื่อก่อนหนูเรียนศิลปะได้เกรดสี่ถ้าเต็มสิบคือ
เต็มสิบ
คุณครูให้คะแนนเพิ่มเลยเป็นสิบเอ็ดเลยอะ
โอ้โห
ช่วยด้วย เพราะฉะนั้นเราเริ่มกันเลยไหม
ได้
เออจะวาดรูปอะไร
บิ๊กโบ
โอเคไม่บอกไม่บอกกัน เริ่มเลย
อันนี้จุดอะไรอ่ะ
มั่ว
ฉันจะจดจำดอกทานตะวันไปอีกนาน
หยุดนะตังเม
ทำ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 
อาพิ
แทมแทมแท
ทำทำทำดูเละมาก
ม
อ่าไก่ไก่ว่าอะไรจ๊ะ
คือจริงๆอ่ะรูปนี้มันคือรูปท้องฟ้าที่มีทุ่งหญ้าและดอกทานตะวันที่สดใสค่ะที่ทุกคนเห็นมันอาจจะดูเหมือนไม่เสร็จแต่จริงๆนะชมพูตั้งใจนะคะ ค่ะเมื่อก่อนหนูเรียนศิลปะได้เกรดสี่ถ้าเต็มสิบคือคุณครูให้คะแนนเพิ่มเลยเป็นสิบเอ็ดเลยหนูเกิดมาเพื่อเป็นลูกสาวแวนโก๊ะ
เต็มสิบ
ตามนั้น ของตองเมย์ก็คือเป็นท้องฟ้าในความคิดของเราแล้วกันที่แบบว่ามีทั้งอาจจะมันไม่มันไม่ได้เห็นเป็นผู้คนอะไรแบบเนี้ยแค่วาดลางๆแล้วก็มีทั้งแบบว่าเรื่องราวของแบบว่าความรักหัวใจใดๆแล้วก็มีดาวบนฟ้าเล็กๆน้อยๆแต่เป็นแบบว่าสิ่งในความคิดทั้งนั้นมันก็เลยจะเบลอๆนะจ๊ะเป็นประมาณนี้
จบจบจบปึ้ง
อ่าปึ้ง
ไม่ได้มูสาวาปึ้
ปึ้ง
ง
ไปไหนต่อ
ทัวร์ต่อไปไม่สนุกแล้วนะ
ฉันคิดว่า
ว่า เอออะไรคะคุณนะ
เราจะไปเข้าบ้านผีสิงกันค่ะ
น่าจบ จบแล้ว
ค่ะทุกคนแน่นอนว่าที่เห็นด้านหลังนี้นะคะไม่ได้ธรรมดาหรอกค่ะบ้านผีสิงของแท้นะคะวันนี้ก็พาตังเมมาเดี๋ยวจะพาตังเมเข้าไปด้วยกันไปสู้ชีวิตด้วยกันเนาะ
ถามตังเมยยัง
ถามแล้วแต่ตังเมก็บอกว่าโอเคทุกอย่างถ้าชมพูว่าไงตังเมก็ว่างั้นอย่างนี้ไงเออ
เออ
ก็ เดี๋ยวคือเมื่อกี้พี่เขาบอกว่าที่นี่อ่ะ น่ากลัวแต่ไม่ได้น่ากลัวธรรมดานะน่ากลัวแบบติดอันดับหนึ่งในห้าเออแล้วแหละเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยไหนๆมาแล้วอ่ะมันพลาดไม่ได้อ่ะมันก็มันก็จะดูเป็นการเสียชาติเกิดไงถ้าถ้าเรามาแล้วเราไม่เข้าอ่ะเออใช่ปะ
ตอนแรกก็กะกะจะไม่เข้าไงแล้วเมื่อกี้ก็เออเสียชาติเกิด
เมื่อกี้ เออใช่ไห เพราะว่าอาตังเมคิดดูไม่มีใครเข้าไปแล้วแบบว่าที่แงแกหรอก เพราะว่าเขาเข้าไปเพื่อแบบว่าอรรถรสในการ ในการมาเอ่อรื่นเริงบันเทิงใจมาหา
อ่า ไป ไปกันเถอะไปไหมไปบ๊ายบาย
ลากเอ้ยมีคนออกมาหา
กลัวอะไรนี่กลัวกลัว
ทุกคนอย่านะหนูต่อยนะ
ไม่ได้
อุ๊ย
โอเค
ถามจริง ทีมงาน
อีนี่เลย
บอกว่าจะปกป้องตังเม สุดผลักน้องไปอยู่ข้างหน้า ให้เข้าอีกรอบคนเดียวยังเข้าได้เลย
เอาไป
เฮ้ยเอาดี
อ่ะเดี๋ยวพี่รอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ว่ามันไม่น่ากลัวนะ แต่เราแค่รู้สึกว่าพอเข้าไปข้างหลังอ่ะเรารู้สึกได้ถึงความที่แบบภาพเสียงที่เราเห็นอะ เฮ้ยมันน่าจดจำมากจริง ๆ พอเปิดเข้าไปปุ๊บเฮ้ยทำไมมันทำไมมันทำดีจังอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเดินช้าๆดีนี่อยากนี่อยากมองให้มันทั่วก่อนนะไม่ใช่สักแต่ว่ากลัวแล้วก็กรี๊ด
อืม
อืมแล้วคนที่ไม่เคยเข้าอ่ะ บอกว่าเข้าที่นี่เป็นครั้งแรก
ใช่เขาที่นี่เป็นครั้งแรก หมายถึงว่ารู้สึกว่าเขาทำ <coughs> เสียงไง รู้สึกว่าเขาทำดีมากๆเลยนะ แต่ว่าเหมือนแบบเราเราเป็นพวกแบบว่ากลัวนะแต่ปากแจ๋วไงมันก็แบบสู้ไหวอยู่อะไรแบบเนี้ยผีสู้มาแล้วสู้กลับล้อเล่นนะ ไม่ได้ไปทำร้ายเขานะ
ไม่เป็นไรคืนนี้เดี๋ยวไปชมโชว์ต่อที่ห้อง
ห้องพี่เปียว
ตังเม โอเคค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ก็ตั้งแต่เช้าเย็นๆเวอร์ไหม
โห เออทั้งวันน่ะทั้งวัน
เออ ทั้งวันเลยนะคะสำหรับการท่อง LegendSiam นะคะ ท่องเที่ยวท่องเที่ยว ก็อยากจะบอกว่าหน้าที่ไกด์เนี่ยมันไม่มันไม่ใช่ขี้ๆนะทุกคนมันไม่ได้ธรรมดานะคะ เพราะว่านอกจากที่แบบเราจะต้องมี ความรู้ในแหล่งท่องเที่ยวที่แบบต้องแน่นจริง ต้องมีรายละเอียดจริง เพื่อที่จะสามารถบอกกับลูกทัวร์ได้
อืม
ชี้แจงกับลูกทัวร์ได้นะคะ เรายังจะต้องรับผิดชอบในหลาย ๆ อย่างก็ต้องขอขอบคุณพี่แพรวมาก ๆ เลยนะคะ ที่มา
เชิญค่ะเชิญค่ะ
แนะนำให้ความรู้ต่างๆ ในวันนี้แล้วก็มอบความสนุกให้กับพวกเราด้วยสนุกไหมคะ
สนุกค่ะก่อนอื่นก็ขอพูดมากนะคะ ก็ขอเป็นในนามตัวแทนของ LegendSiam นะคะ ก็ขอบคุณทุกอ่าขอบคุณทุกคนนะคะ แล้วก็ทีมงานด้วยนะคะที่อ่ามาเที่ยวชมแล้วก็มาช่วยโปรโมทในส่วนของ LegendSiam พัทยานะคะ ขอบคุณค่ะค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะขอบคุณเช่นกัน
วันนี้เป็นหนึ่งอาชีพที่หนูมาลองทำแล้ว
อ่า
ก็เลยอยากได้คอมเมนต์ต่างๆจากทุกคนด้วยนะว่าเออเหมาะไหมชมพูเหมาะกับการเป็น่ไกด์ไหมหรือไม่เหมาะเลยหรือว่า
ใช เออ
หล่อนไม่เหมาะค่ะควรไปทำอาชีพอื่นแล้วอาชีพอื่นคืออะไร
เราอยากให้ทำอะไรเออ
พูดมา
ไปแล้วทุกคนบ๊ายบาย
เดินออกเลยเดินมานี่เดินมา เดินมานี่เลย
ไปเถอะพี่แพรวไป